สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของแอปหาเงินฟรีเป็นแอปใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งวันนี้จะมาอัปเดตอะไรเอ่ยก็คือจะมาอัปเดตในส่วนของวิธีการถอนเงินนะครับวันนี้เราจะถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับซึ่งนะครับเราจะถอนเงินกี่บาทนั้นแล้วก็เป็นแอปอะไรนั้น ก็ไปรับชมวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า kokobot นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันในส่วนของการทำภารกิจนะครับแล้วก็ทำแบบสอบถามนะครับตรงนี้เนาะก็นะใครที่ยังไม่มีนะในส่วนของบัญชีของ kokobot นะครับก็ให้เรากดที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะแปะลิงก์ไว้ในส่วนของวิดีโอ วิธีการสอนการสมัครสมาชิกการสร้างรายได้นะครับแล้วก็การถอนเงินนะครับแต่ว่าการถอนเงินนั้นไม่ได้ละเอียดเนาะแต่ว่าวิดีโอนี้เราจะถอนเงินแบบละเอียดเลยทุกคนนะครับฉะนั้นก็ห้ามกรอคลิปนะครับในส่วนของวิดีโอนี้เราจะได้รู้ว่าเป็นการถอนเงินนั้นมันไม่ใช่การถอนเงินแบบว่าแอปทั่วไปอย่างเช่น Go Daily Thai Daily อ่า Go New นะครับมันไม่ใช่การถอนเงินแบบนั้นแต่ว่ามันจะเป็นวิธีวิธีหนึ่งนะครับฉะนั้นก็แนะนำให้เราดูคลิปนี้ให้จบนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะเปิดแอปพลิเคชันนี้กันเลยนะครับกดปั๊บเลยนะครับอ่าก็แอปนี้นะครับเป็นแอปหนึ่งที่สามารถเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android นะครับตรงนี้เนาะแอปนี้นะครับเล่นง่ายนะครับไม่ต้องลงทุนฟรีนะครับแล้วก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้เช่นกันตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มีคะแนนนะครับอยู่ในบัญชีอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับแล้วก็นะครับเมนูนะครับมันมีเมนูไม่เยอะนะครับไม่ซับซ้อนนะครับก็เมนูอันนี้คือที่เราดูอยู่ตอนนี้คือเป็นเมนูหน้าหลักนะครับก็คือเป็นเมนูหน้าแรกนั่นเองนะครับเมนูหน้าแรกก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของอ่าภารกิจนะครับที่เราจะต้องทำในการที่เราจะหาคะแนนนะครับ ที่เขาเขียนตรงนี้คือเจ็ดคะแนนยี่สิบห้าคะแนนก็คือเป็นคะแนนที่เรานั้นสามารถที่จะรับได้ถ้าหากว่าเราทำภารกิจนะครับลุล่วงไปด้วยดีนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้นะเป็นคะแนนรวมที่เรามีอยู่นะผมมีอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนด้วยกันนะครับก็ในส่วนนี้คือเป็นเมนูของการเชิญเพื่อนนะครับเมนูนี้คือเมนูของการถอนเงินนะครับอันนี้คือเมนูของการตั้งค่านะครับก็ ลองกดที่เมนูการตั้งค่าก่อนก็แล้วกันตรงนี้นะครับกดปั๊บเลยนะเมนูการตั้งค่าก็จะประกอบไปด้วยนะครับการปรับแต่งบัญชีการตั้งค่าแอปสังเกตติดต่อเรานะครับอ่าแล้วก็ออกจากระบบนะครับอ่าส่วนเมนูนะครับเมนูอันนี้ก็คือเป็นเมนูของการถอนเงินนะครับอ่ากดถอนเงินไปนะครับเราจะถอนเงินกันก่อนนะแล้วก็เราก็จะค่อยพาทุกคนนะไปสร้างรายได้กันอีกครั้งตรงนี้นะครับโอเคนะ การถอนเงินก็จะมี Tesco Lotus นะครับแล้วก็ Tesco Lotus นั้นสามารถถอนเงินได้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ Grab นะครับหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ Grab Food นะครับหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ Grab Mart นะครับหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับคะแนนก็เหมือนกันนะครับประมาณ สามหมื่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม คะแนน แต่ว่าถ้าจะถอนเป็น True Money Wallet หนึ่งร้อย บาทนั้นใช้คะแนนแตกต่างกันประมาณ สองถึงสามร้อย คะแนนด้วยกันนะครับ ใช้คะแนนอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนนนะครับ ให้เรากดเข้าไปตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วให้เราใส่อีเมลนะครับ ตรงนี้เนาะ ให้เราใส่อีเมลที่เป็นอีเมลบัญชีของ kokobot นะครับ ตรงนี้เนาะ ก็ให้เราใส่เลยแล้วก็กดคำว่าซื้อตรงนี้นะครับ อ่ะ ใส่ให้เรียบร้อยตรงนี้นะครับผม โอเคทุกคนนะครับ จากนั้นเราก็กดคำว่าซื้อไปนะครับ นี่เนาะ แล้วก็เขาได้เขียนว่าให้เราบันทึกนะครับ อ่า ผมก็กดบันทึกเลย บันทึกรับรองสำเนาถูกต้องนะครับ อ่า กดซื้อไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็นะครับ ระบบก็จะทำเรื่องขอนะครับ เขาก็จะส่งนะครับ ในส่วนของบัตร True Money Wallet ไปยังอีเมลของเรา แล้วก็เรานำตัวเลขหรือบัตรนะครับ ที่เป็นของ True Money นั้น แล้วก็ไปเติมเงินนะครับ อ่า แล้วก็เงินก็จะเข้ามา หนึ่งร้อย บาทนะครับ ซึ่งวิธีนี้ที่ผมเคยถอนเงินจากแอป GenPlay นั้นไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ ผมถอนไปแล้ว หนึ่งร้อย บาท เงินก็เข้ามา หนึ่งร้อย บาท เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ ก็ตามนี้เลยนะครับ อันนี้คือเป็นช่วงนะระหว่างที่เราขอนะ คือขอถอนเงินนะครับ เข้าอีเมลนี้เวลานี้นะครับ คะแนนเท่านี้นะครับ อ่า พอเรารู้แล้วว่าเราต้องทำแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปต่อไปนะครับ ให้เราไปหาคะแนนกันก่อนนะครับ กันต่อนะ ก็มันจะมีอ่าอย่างเช่นคะแนนนี้นะครับผมเจ็ดคะแนนคือเป็นโครงการรับโบนัสกดเข้าไปปั๊บเลยนะครับ อ่ากดรับไปฟรีๆนะครับเจ็ดคะแนนด้วยกันอ่าผมก็ได้มาเจ็ดคะแนน ส่วนอันนี้คือเป็นการเป็นโครงการสัตว์อ่ายี่สิบห้าคะแนนกดเข้าไปนะครับ และเขาให้เราเลือกนะครับสัตว์นะกดเลือกไปนะตรงนี้ก็สัตว์ที่เป็นรูปภาพสัตว์ต้องมีอยู่ในส่วนของมือถือของเรา แล้วก็ให้เราไปอัปโหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะครับ เมื่อกี้ก็ผมหารูปสัตว์แล้วก็ไม่เจอนะครับ ในส่วนของผมคือผมไม่มีเนาะแล้วก็อันนี้คือผมก็ไปดูโครงการใหม่ อันนี้คือโครงการของการป้อนชื่อสำหรับสัตว์นี้คือสุนัขนะครับอ่า dog นะครับอ่าแล้วก็กดคำว่าส่งไปนะครับอ่าได้มาอยู่ที่ ยี่สิบห้า คะแนนทุกคนนะผมนะมันง่ายมากเลยนะครับ ที่เหลือก็นะครับเราก็ไปทำต่อนะ อันนี้คือเป็นการทำแบบสำรวจนะครับ เราก็กดเข้าไปแล้วก็ทำแบบสำรวจนะครับ อย่างเช่นผมกดอันนี้อีกอันหนึ่งก็คือเป็นโครงการสัตว์เหมือนกันนะผมนะกดเลือกรูปสัตว์นะครับอ่าเราก็เลือกนะผมจะเลือกแมวนะแล้วก็กดส่งไปนะครับ ได้มา ยี่สิบห้า คะแนนทุกคนนั้นได้มาแบบง่าย ๆ มากเลยนะครับ ผลไม้ต่อนะครับ ผลไม้ก็เขาให้เราอัปโหลดรูปภาพเช่นเดียวกัน ซึ่งผมก็ไม่มีเนาะผมก็เลยขอไม่อัปโหลดรูปภาพของอ่าในส่วนของ ผลไม้ก็แล้วกันเนาะโอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์อื่นๆอย่างเช่นนะครับ อ่า อันนี้ ห้า คะแนนอ่ะกดรับไปได้เปล่า ต้องรับนะ คุณจะรับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในวันนี้อ่ะผมก็รับไปแล้ว อันนี้โครงการเกี่ยวกับผลไม้เหมือนกันนะครับ ก็ให้เราเลือกผลไม้ก็ผมจะเลือกเป็นในส่วนของสับปะรดก็แล้วกันนะครับ แล้วก็กดส่งไปนะครับ นี่ทุกคนนั้นได้มาอยู่ที่ ยี่สิบห้า คะแนนนะครับ แบบฟรีๆนะครับ แล้วก็อันนี้คือ สองพันห้าร้อย คะแนนคือเป็นการทำแบบสำรวจหรือเกี่ยวกับทำ survey นะครับ ก็จะได้รับอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ คะแนนนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบสี่ นาทีนะครับ แล้วก็กดคำว่าเริ่มต้นการสำรวจนะครับ แล้วก็ไปสำรวจได้เลยนะครับว่า เอ่อมันมีแบบสอบถามอะไรบ้างให้เราทำมาตรงนี้เนาะ แนะนำนะครับให้เราทำในส่วนของสายแบบสอบถาม เพราะว่ามันจะทำให้เรานั่นได้คะแนนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็เท่าที่ผมเล่นมานะครับ สรุปได้ว่านะครับ ถ้าเราอยากได้คะแนนเยอะจากแอปพลิเคชัน kokobot นะครับหนึ่งเลยทำแบบสำรวจนะครับ สองก็คือนะครับเป็นการเชิญหรือแชร์ลิงก์นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็อันนี้นะครับเราแชร์ลิงก์ไปจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับนะครับสูงสุดนะ อันนี้ผมก็รับไปแล้ว สามพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม เพราะผมผมก็กดคำว่ารับไปนะครับ ระบบก็นะครับจะทำการโอนนะครับเหรียญตรงนี้นะครับ ไปยังบัญชีนี้นะครับอ่าเห็นไหมเมื่อกี้มีอยู่ที่ ห้าพัน คะแนนนะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็น แปดพันแปดร้อยหกสิบ คะแนนแล้วนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็เราก็รอต่อนะครับ รอมากดรับต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมอ่าโอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอไปตรวจสอบในส่วนของอีเมลก่อนว่ามีอีเมลเข้ามาแล้วหรือยังนั่นเองนะครับ โอเคทุกคนนะปรากฏว่านะครับยังไม่มีอีเมลเข้ามานั่นเองนะครับผมนะก็โอเคไม่เป็นไรแล้วก็รอเนาะรอจนกว่าอีเมลเข้ามาแล้วก็ไปทำการนะทำตามขั้นตอนที่เขาได้บอกเนาะเดี๋ยวยังไงก็ถ้าหากว่าอีเมลเข้ามาผมจะสอนวิธีการเติมนะเติมเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet เลยดีกว่านั่นเองเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้มาสอนวิธีการถอนเงินนะครับแบบละเอียดเนาะใครที่ชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้กับผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ